สวัสดีครับผมอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับเพลงนี้นะครับขอมอบเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เชน หนูนาร่วมดิวค่ะ เคยผ่านมาแล้วนะคะจุดลำบากแบบนั้น ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ อย่าท้อที่จะต่อสู้กับความลำบากนะคะ แล้ววันหนึ่งจะรู้สึกขอบคุณกับความลำบากนั้นค่ะ
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆกอดกระเป๋าใบเดียวติดกาย
กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยชายคา ป่าปูน
เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น
สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจ เจือจุนใช้ความอดทนเติมทุนให้ยืนสู้ไหว ทุกวัน
อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา
หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา
บางครั้งใบปริญญาก็ไม่ได้ทำให้จิตใจคนสูงขึ้นนะคะ
สำหรับคนสู้ชีวิตทุกท่านนะครับ
อย่ายึดติดนะคะ
วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ครับ
ใช้สติในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วจะผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199แต่ใจสาวบ่ด้อยราคา
หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมาจะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา
ขอบคุณที่มาร้องด้วยกันนะครับ